สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อตอนที่แล้วถ้าท่านผู้ชมได้รับชมเรื่องราวของที่ตั้งใจก็คือรายงานผลเขาใหญ่มาราธอน ครั้งที่ 3ถ้าท่านดูจนจบรายการจะเห็นว่าเอ๊ะมันขาดไปนะเพราะฉะนั้น ก็ได้รับความกรุณานะครับจากท่านพลเอกนินนาทเบี้ยวไข่มุกมาคุยกันต่อครับยังมีเรื่อง น่าคุยกันอีกหลายเรื่องโดยเฉพาะไฮไลท์เรียนไปเลยนะครับว่า ข้อคิดของผู้ที่อยากจะออกกำลังโดยเฉพาะที่ว่างเว้นมานาน นะฮะไม่ได้ออกกำลังเลยวันนี้ตื่นตัวตื่นใจอยากจะออกกำลังเพื่อสุขภาพมีอะไรที่จะต้องระมัดระวัง พักสักครู่ครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
หมู่บ้านนี้มีกองกำลังแน่นหนา กลับเหอะ อย่าปล้นเลย
เรามีอาวุธเด็ด
อาวุธอะไรของท่าน
เฮ้ยเปลวไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้าน
ที่แห่งนี้มีคำสาป
โรคร้ายจะระบาด อาวุธก็คือ Fake News ไงที่ทั้งยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่ยุคหินจนยุค 5G แล้วเนี่ย เช็คก่อนแชร์ถ้าแคร์คนรอบตัวนะครับ
ครับคราวที่แล้วนอกจากเรื่อง เขาใหญ่มาราธอนครั้งที่ 3ยังไม่สะเด็ดน้ำดี ก็ยังได้ เปิดประเด็นที่น่าสนใจมากในทัศนะของผมผู้สูงวัยก็คือเรื่องของการ ออกกำลังสำหรับผู้สูงวัย รวมทั้งผู้ที่ไม่สูงวัยด้วย นะครับโดยเฉพาะที่ห่างเหินการออกกำลังและอยากจะออกกำลัง พลเอกนินนาท แต่เบี้ยวไข่มุกเนี่ยนะครับท่านเป็นนักกีฬาเดี๋ยวนี้ก็ยังเล่นเทนนิสอยู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คราวที่แล้วน่าสนใจมากนะครับที่พูดถึงเรื่อง การเสียชีวิตของนักวิ่ง
ครับ
นะครับมาราธอนที่เกิดขึ้นวันเดียว
ครับ
นะฮะวันที่ 29 พฤศจิกายนแต่คนละสนามแข่ง
ครับ
แล้วก็ ท่านพลเอกนินนาถก็ได้ เรียกว่าเปิดประเด็น เรื่องนี้ขึ้นมาเลยวันนี้อยากจะ เรียนเชิญนะครับในฐานะที่เมื่อกี้นี้ถามได้บอกก็ยังตีเทนนิสอยู่
ครับ
นะฮะอายุเท่าไหร่ไม่บอกนะฮะเขาดูจะผิดกฎอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่อายุ น้อยกว่าผมนิดหน่อยนะฮะครับช่วย ถ่ายทอดประสบการณ์หน่อยนะฮะ
คือ การออกกำลังกายเนี่ย
ครับ
มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
ที่ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยพลังงานที่ทานอาหารเข้าไปพักผ่อนมาแล้ว
อืมอืมอืม
มันก็รู้สึกมันไม่ได้ใช้ให้คุ้มค่า
อืม อืม อืม
ยิ่งโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ย ขึ้นกระได 3-4 ชั้นเนี่ย
อืม อืม
ก็ขึ้นลิฟต์กันแล้ว
เครื่องผ่อนแรงเยอะแล้วกัน
ครับ มันก็เลยอยากให้ ที่จัดงานเขาใหญ่มาราธอนเนี่ย
ครับ
ก็ เหมือนกับเรา ก็เรียนท่านประธานมูลนิธิ
ครับ
กราบเรียนท่านไปว่า อยากจะจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพระราโชบายของพระเจ้าอยู่หัว
อืม ครับ
คือท่านให้ ดูแล สุขอนามัย
ครับ
ของตัวเอง
ครับ
โดยการออกกำลังกาย
ครับ
พระองค์ก็มีงานอดิเรก
อืม
นอกจากทรงดนตรีแล้ว
อืม
หมายถึง ท่านก็เคย ทรงเทนนิส
อืม
เคยทรงแบดมินตัน
อืม
แล้วการที่พระองค์ทรงงาน
อืม
เหนือใต้ออกตกทั่วประเทศทุกตารางนิ้วของประเทศไทยเนี่ย
อืม
พระองค์ เดิน
อืม
พระราชดำเนินเดินขึ้นเขาลงห้วย
อืมอืมมาอย่าง
ไปหมด
เป็นภาพที่เราคุ้นตาครับ
ที่ตรง ที่พระเสโทไหลปลายจมูก
ครับใช่ใช่
ครับ
เกิดที่นราธิวาส
ครับ นั่นแหละครับเราก็เห็นชัดว่า
อืม
ทุกคนต้องออกกำลังกาย
ครับ
แต่ความพร้อมของร่างกายเนี่ย
อืม
ถ้าเรายังไม่พร้อมวันนี้
ครับ
เนื่องจาก ทานอาหารน้อยไปพักผ่อนน้อยไป
อืม อืม
ท่านก็ดูแลตัวเองว่า
อืม
วันนี้
อืม
เล่นนิดหน่อยนะพอมีเหงื่อซึมๆ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าท่านทานเยอะท่านพักผ่อนมาก
อืม
วันนี้ท่านเล่นมากหน่อย
อืมอืม
วันนี้ผมสามารถเล่นได้3เซต วันนี้4เซต วันนี้เอาสักเซตเดียวพอ
ผมขออนุญาตแทรกนิดเลยนะประสบการณ์ส่วนตัวนะ
ครับ
ผมเนี่ย ทิ้งการออกกำลังไปนานพอสมควร
ครับ
จนกระทั่ง ไปปฏิบัติการรบในพื้นที่หนึ่งนะที่ภาคใต้แล้วไปเห็นตัวอย่างรุ่นพี่ พลโทสาโรจน์ รบบำรุง
ครับ
รู้จักดีนะฮะ
ครับ
อดีตทหารร่มเนี่ยท่านเป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วก็ฟิตเปรี้ยเพราะนั้นพอเสร็จศึกนั้นผมกลับมาผมก็เริ่ม ออกวิ่งจ็อกกิ้งก่อน
ครับ
คราวนี้ผมเนี่ยเป็นคนทำอะไรมักจะหาหนังสืออ่านก่อน
ครับ
ผมก็หาตำราวิ่งของหมอ ช่วงนั้นเรื่องวิ่งออกกำลังจ็อกกิ้งเนี่ยเริ่ม นะหมอ
ครับ
อุดม นามสกุลอะไรจำไม่ได้แล้วนะฮะ คุณหมอท่านหนึ่ง ประเด็นที่ผมอยากจะพูดเขาแนะนำอย่างนี้ว่าโดยเฉพาะคนที่ห่างเหินการออกกำลัง ก่อนจะออกกำลังปรึกษาหมอก่อนนะครับ นะไม่ใช่คว้ารองเท้าวิ่งซื้อคู่ละหลายแต่แล้ววิ่งเลยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ไปง่ายๆเพราะนั้นปรึกษาหมอก่อนโดยเฉพาะท่านที่มีโรคประจำตัวนี่เป็นข้อแนะนำนะครับถามหมอก่อน
ครับ
ครับเชิญต่อครับ
คือ ถ้าท่านห่างมานาน
อืม
ท่านใส่รองเท้าวิ่ง
อืม
ท่านเดินก่อน
อืมอืม
เดินแล้วก็เพิ่มความเร็วไปเรื่อย
ครับ
เพิ่มความเร็วแล้วก็
ครับ
แทนที่อีกนิดเดียว
อืม
ขอจ็อกหน่อย
อ่ามันจะอยากมาเองนะ
มันต้องเพิ่มอย่างนี้ครับ
อืม ครับใช่ครับใช่ครับอืม
อย่าพอใส่รองเท้าเสร็จปุ๊บสตาร์ทวิ่งเลย
นึกว่าอายุ16
ต้อง warm up ฮะ
ครับใช่ครับ
ภาษาวัยรุ่นเฮ้ยเล้าโลมก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> preload preload <laughs> อ่า
อะไรอย่างเงี้ยให้มันชินก่อน
ครับ
ชักซึมซึมแล้วค่อยสตาร์ทวิ่ง
อืมอืม ครับ
พอสตาร์ทวิ่งพอ warm up แล้ว sprint สัก
อืม
50 เมตรปุ๊บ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 
อืม
warm down อย่าหยุดเลย
อืม
อย่าหยุดเลยฮะ
ครับใช่ครับ
ค่อยผ่อนจากวิ่ง speed มาเป็นวิ่งเหยาะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ค่อยเดินเร็วเดินเร็วแล้วก็เดิน
ครับ ครับ
กว่าจะนานนั่งพักกว่าจะกินน้ำมันธรรมดาอยู่แล้วครับ
อืมอืม อืม ครับครับ
อันนี้ถ้าเราทำตามนี้ผมคิดว่าปลอดภัย
ครับครับ
แต่อันดับแรกอย่างที่พี่บัญชรว่า
ครับ
คือพบหมอก่อน
พบหมอก่อนพบหมอก่อนแต่ถ้าอายุ16
ครับ
17อาจจะไม่ต้องห่วงอะไร
ครับ
มากมายนัก
แต่ที่หมอพลาดเนี่ยคือหมอก็ลืมดูตัวเอง
นะฮะ ครับ อืม อืมอืม
อาจจะผิดพลาดอะไรแล้วแต่
ครับ ครับ ครับครับก็เป็นบทเรียนสำหรับพวกเรานะฮะ
ครับ ครับ
เอาละครับนี่ก็คือ คำแนะนำสั้นๆนะฮะนอกจากนี้ก็คงต้องหาความรู้แล้วก็ทดลอง
ครับ ครับ
ด้วยตัวเองแต่แน่นอนครับสนับสนุนให้ออกกำลังที่เหมาะสมกับวัยแล้วก็สภาพ
ครับ
ที่เป็นจริงของสุขภาพ
ครับ ครับ
ของแต่ละท่าน
ครับ
ที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
คราวที่แล้วเราพูดค้างกันเกี่ยวกับเรื่องเขาใหญ่มาราธอนครั้งที่3ประเด็นสำคัญผมขออนุญาตทวนอีกครั้งนะ ครั้งที่4ปลายปีหน้าเนี่ยจะวิ่ง 4 โมงเย็นละนะวันนี้ไม่พูดซ้ำ
ครับ
คราวนี้ย้อนกลับไปความ สำเร็จนะฮะที่ผ่านมายอด คราวนี้ตั้งไว้เท่าไหร่แล้วก็มีผู้มาร่วมแข่งขันเท่าไหร่ครับ
ผมตั้งไว้ว่าเท่าเดิม
คือ
คือเท่าเดิมคือ 7,500 แต่ขณะเดียวกัน
7,500 เหมือนปีที่แล้ว ครับ
เนื่องจากมีโควิด สุภาพสตรีหายไป
อืม
400-500 คน
อืม
งั้น
โอ้ตัวเลขเห็นชัด
คนเก่าที่กลับมาเนี่ยบอกตัวเลขได้เลยครับพี่ว่า
ครับ
ครั้งแรกที่จัดเนี่ย
อืม
นี่ผมมีบันทึกไว้ว่า
ครับ
ครั้งแรกเนี่ย 5,000 บวก ครั้งที่2เนี่ย เราเปิดโอกาสให้ 5,000 เนี่ยกลับมาก่อน
อืม
Early Bird
อืมอืม
ให้สมัครก่อน
ครับ
ก็กลับมาประมาณ
ครับ
50-60% ที่เหลือก็เพิ่มขึ้นมาก็เป็น 7,729 คน
ครับ อืมอืม
พอครั้งที่3ซึ่งเพิ่งจัดไป 7,000 กว่าเนี่ยกลับมา 3,500
อืมครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ก็ที่เหลือก็มาอีกครึ่งหนึ่ง
มาใหม่เลย
มาใหม่แล้วก็มีการบ่นนิดหน่อยบอก
อืม
เอ้ยตอนนี้ได้เหรียญกวางไป
อืมเอออยากได้
เหรียญนกเงือกกับเหรียญช้างเนี่ยเขาพลาด
อ่ะ
เขาไม่ได้มาจะทำยังไง
ท่านที่อาจจะหลงลืมไปแล้วนะต้องเล่าหน่อยเป็นไอเดียที่ผมทึ่งมาก
ครับ
ที่พูดถึงเหรียญ สัตว์นะฮะมันเรื่องราวมันเป็นยังไงเหรียญกวางเหรียญอะไรต่ออะไรพวกนี้นะเล่านิดหนึ่ง
คือโครงการเนี่ยฮะ
ครับ
นำเสนอกรรมการมูลนิธิไป
อืม
ว่าจะจัดกิจกรรมในนี้ โครงการนำร่อง เขียนไว้5 ปี
ครับ
61 62 63 64 65 6 65 แล้วทำยังไงจะให้ในผมมาคิดเอ๊ะ เขาใหญ่เนี่ยเป็นมรดกโลก
ครับ
ก็เลยเอาตรามรดกโลกที่
อืม
นานาชาติ
อืม
ของโลกเนี่ยเขาให้มาเขาใหญ่
อืม
เป็นมรดกโลกชิ้นหนึ่งให้ช่วยกันดูแลรักษา
อืม อืม ครับ
เรื่องของความชื้นเรื่องของ
ครับ
ผืนป่า
อืม
ความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ
ครับ ครับ
ช้างเสืออะไรทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
อืม อืม อืม
ก็เอาตานี้มา
อืม
5 ปี ผมก็มาแบ่งเค้ก5 ชิ้น
อืม
เอาตาเนี้ย5 ชิ้น
อืม
สตาร์ทที่เอาหนักสุดก่อนช้าง
อืม
เพราะว่าเป็นประเด็นมาก
ปีแรก
เดี๋ยวช้างออกมาอะไรทั้งหลายเนี่ยเอาช้างออกมา
อ่ ปีแรกเอารูปช้าง
คือหน้าก็เป็นรูปช้างปีแรกเลยเป็นรูปช้างแล้วข้างหลังก็เป็นเค้กชิ้นหนึ่ง
เป็นเสี้ยวนะครับคือท่านผู้ชมฮะวงกลมเนี่ยสำหรับสัตว์5ชนิดเนี่ย
ของตา ครับ
แบ่งเป็น5เสี้ยว
ครับ
เสี้ยวแรก
ครับ
ใครวิ่งก็จะได้เสี้ยวเป็นรูปช้างไป
ครับครับ
แล้วไงครับ
ครับ ก็ ปีที่2ก็เป็นนกเงือก
ไม่เสี้ยวละ
จาก หนักสุดใหญ่สุด
อ่าอ่า
มาเอ๊ะเบาบินได้
เบา
เป็นสัตว์รักครอบครัว
ครับ
พอดีปีนี้ปีที่2เนี่ยเริ่มมี Family Run
อืม
วิ่งครอบครัว
อ๋อ
เพราะนกเงือกเนี่ยเป็นสัตว์ที่รักครอบครัว
ใช่ ใช่ใช่ ผัวเดียวเมียเดียวอืม
ตัวผู้ไปหาอาหารมาป้อนตัวเมียซึ่งอยู่ในโพรงเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม แล้วที่เขาใหญ่มากด้วย ครับ
อะไรอย่างนั้นครับ
ครับ
พอปีที่3 ก็มาเป็นกวาง
อืม มีรูปประกอบมาให้ขอบคุณมากเลยครับอืม
อันนี้ก็เลยไอ้ข้างด้านหลังเนี่ย
ครับ อืม
มันก็เป็นเสี้ยวของ เค้ก5 ชิ้นตามรดกโลก
อืม อืมอืม
ครับ
เรียนท่านผู้ชมครับภาพที่ปรากฏเนี่ย ถ้าบีบซ้ายขวาไปเนี่ยก็จะได้เป็นเกือบครึ่งวงกลมหรือครึ่งวงกลมพอดีก็แล้วแต่
ครับ
ทั้งหมดจะมี5ชิ้นและจะกลายเป็นวงกลม
ครับ
พอดีเป๊ะเลยครับ
ครับ ครับ
เชิญต่อครับ
ตอนนี้ ปีที่แล้วเนี่ยอาจจะได้คำว่า heritage ไป
อืมอืม
ปีก่อนอาจได้ World
อืมอืม
Heritage มรดกโลกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันจะไปจิ๊กซอว์
อืม
มันจะไปต่อกันพอดี5 ชิ้น
อืม อืม
ยังเหลืออีก2ปี
อืม
ก็คือปี64กับ 65งั้นปี64เนี่ย
อืม
ก็คิดว่าเฮ้ยปีนี้น่าจะเป็น วัวกระทิงเนี่ยฮะอย่างในรูปเนี่ยฮะ
อืม อืม อ่าฮะ
มันมี
ครับ
คำมาแล้วว่า
อืม
Heritage แล้ว
อืมอืมอ่า
นะครับ World Heritage
ครับ
เป็นภาษาลาตินภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็เป็นอะไรที่ คิดว่าเอ้ย
ครับ อืม
ถ้าคนมาร่วมทั้ง5ปี จิ๊กซอว์แล้วมันได้ตรามรดกโลก
โอ้นี่ไอเดียนี่เฉียบจริงๆนะ โอ้โหสุดยอดสุดยอด ต้องชมกัน
ก็คิดกันฮะว่าอย่างนี้ไหมทีมงานก็
ซึ่งหน้าเลย อืม
ไม่มีใครไม่เห็นด้วย
อืมอืม
บอกพี่อุ๊ดคิดได้ยังไง บ
<laughs>
อก มันหัวสมองมันว่างมันก็คิดอะไรออกมาอยากจะให้คนดึงคนให้มา
ครับ
ร่วมและช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ฝากไว้เลยนะเพราะว่าผมเพิ่งได้กวางมา
ครับ ครับ
ผมกำลังคิดว่าสมมติว่าครบ5 ปีเนี่ย
ครับ
ถ้ามีเสียงเรียกร้องเนี่ยหนูขาดไปชิ้นหนึ่งผมขาดไป4ชิ้นเนี่ยทำไงจะได้เพิ่มเนี่ยฝากคิดไปด้วยตอนนี้อาจจะยังไม่ได้คิดหรือคิดแล้ว
ทีมงานผมบอกทีมงานแล้วฮะว่า
ครับ
เราอาจจะจัด virtual run
อืม
มันอยู่ในเว็บไซต์ตอนนี้เขาใหญ่มาราธอน
อ่าฮะ
กับทีมงานของ Banana Software
อ่า อ่าฮะ
ซึ่งเป็นน้องๆที่
อืม
จบมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วิศวะมา
อืม อืม
แล้วก็มาตั้งบริษัท
อืม
ผมก็ใช้บริการของน้องเขาเอ้ย
อืม
มาช่วยมูลนิธิหน่อยมาช่วยพี่หน่อย
อืม อืม
เขาก็เต็มใจมา ขณะเดียวกันในทีมงานเขาก็มีที่บริษัทเขาก็
อืม
20-30 คน
อืม
ก็มาลงมาตุ้มกันตรงนี้
อืม
แล้วมาช่วยกันฮะ
ครับ
ก็เป็นอะไรที่เราก็ เป็นคนคิดว่าเป็นคนมีเพื่อน
อืมอืม
เป็นคนที่ ใครคบกับเราแล้วเขาไม่ขาดทุน
อืม อืมอืมอืม
เขามีแต่ได้เอ้ยอย่างนี้เราก็
อืม
happy
ครับครับ
ถ้าเจอกันแล้วบอกเฮ้ยพี่อุ๊ดไม่เอาไอ้พี่อุ๊ดเอาเปรียบ
อ่า อ่าอ่า
อะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้
อ่าฮะ ครับ
นะครับ
ครับ
ตอนนี้พอมาถึงในจุดนี้ปุ๊บเนี่ย ก็เขาก็ตั้ง virtual run
อืม
อาจจะให้นักวิ่ง
อืม
ไปวิ่งบันทึกแล้วก็ส่งข้อมูลมา
อืม อืม
เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาส่งค่าขนส่งเหรียญผมก็ต้องไปเช็คก่อนว่า
อืม อืม
เหรียญในคลังมีอยู่เท่าไหร่
อืม
เหรียญช้างเหลือเท่าไหร่
อืมอ๋อ
เหรียญนกเงือก
อ่าฮะ
เหลือเท่าไหร่
อ่าฮะ
เหรียญกวางเหลือเท่าไหร่
อืม
บางคนอาจจะพลาด
อืม
ผมคิดว่า ครั้งที่ทั้งหน้าเนี่ย คนที่ชอบวิ่งตอนเย็นเนี่ย
อืม
อาจจะกลับมาสมัคร
อืมครับ
แต่วิ่งตอนเช้าอาจจะไม่ happy
อืม
แต่ไงผมก็ ขอพูดกับนักวิ่งตอนเช้าเลยครับ
อืม
ที่ออกมาใน Facebook ออกในมีเดียว่าไม่เห็นชอบอะไรบอกท่านลองเปลี่ยนนิดนึงครับลองมาจอยกับเรา
ครับ อืมอืม
ในช่วงตอนบ่าย
ครับ
ผมคิดว่าเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง
ครับ ก่อนที่จะพักนะครับขอพยากรณ์ไว้ นิดหนึ่งว่าอีก2 ปีนะคนจะอยากได้มากเลยเหรียญครบชุดเนี่ยรวมทั้งผมด้วย <laughs> พักสักครู่ครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
หมู่บ้านนี้มีกองกำลังแน่นหนา กลับเหอะ อย่าปล้นเลย
เรามีอาวุธเด็ด
อาวุธอะไรของท่าน
เฮ้ยเปลวไฟจะไหม้ทั้งหมู่บ้าน ที่แห่งนี้มีคำสาป
โรคร้ายจะระบาด อาวุธก็คือ Fake News ไงที่ทางยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่ยุคหินจนยุค 5G แล้วเนี่ย เช็คก่อนแชร์ถ้าแคร์คนรอบตัวนะครับ
จัดรายการเรื่อง เขาใหญ่มาราธอนทีไรเนี่ยนะครับก็จะมีความรู้สึก ทั้งผมทั้งท่านพลเอกนินนาถคือเวลามันแป๊บเดียวนะเมื่อกี้เนี่ยหมดไปแล้วนะช่วงแรก <laughs> เหลือเวลาอีกนิดเดียวนะครับขอมาคำถามที่อยากจะทราบจริงๆทราบยอดแล้วนะครับว่าก่อนจัดเนี่ยเราก็ได้คุยครับ ผมรู้รายละเอียดจากปากของท่านเนี่ยโอ้โหน่ากลัวสำหรับผมนะมีอะไรหนักใจครับก่อนจัด
ที่หนักใจเนี่ย
ครับ
ผมยอมรับเลยว่า ผมจัดเนี่ย
อือฮึ
หนึ่ง ต้องเอาใจสปอนเซอร์
อือฮึอือฮึ
ให้เขาอยู่กับเรา
ครับ
สอง เอาใจนักวิ่ง
อือฮึ
ต้องไม่พยายามทะเลาะนักวิ่งนักวิ่งคอมเมนต์มา
อืมอืม
รับทราบหมด
ครับ
ไม
เก็บ อืม ไม่เถียง
่แก้ตัว
ไม่แก้ตัวไม่เถียง
ทำไมอย่างงู้นทำไมไม่อย่างนี้ไม่แก้ตัว
ครับอืม ครับอย่างเดียว
ครับอย่างเดียวแล้วมาแก้ไข
ครับอืม
แต่ว่า เราจะฟังทุกเสียงเนี่ย
อืม
คงลำบาก
อืมอืม
เพราะทุกคน อย่างผมยกตัวอย่าง
อืม
สมัครต่ำสุด500 บาท
อืม
500 บาท
ครับ
ท่านได้เสื้อวิ่ง1ตัว
อืมเสื้อดีด้วยนะผมจะบอก
ครับได้เหรียญ
ครับ
ได้อาหาร
อืม
ได้ถุงได้อะไรครบหมด
เกิน500แล้วครับ <laughs> ว่ากันจริงๆ
คือ สรุปว่า
ครับ
ค่าสมัครเนี่ยฮะ มูลนิธิ
อืมแทบไม่ได้
ไม่ได้อะไรเลย
ผมว่าไม่ได้แน่
ครับ
เผลอๆจะติดลบด้วยซ้ำไปนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเราต้องเอาใจ
อืม
แต่ที่มูลนิธิได้คือเราต้องไปนำเสนอสปอนเซอร์
อืม อืม
ว่าเห็นชอบกับโครงการอันนี้ไหมครับมีวัตถุประสงค์อย่างนี้
อืม อืม ครับ ครับ
ทำเพื่อหาเงินเข้ามูลนิธิไปทำสาธารณประโยชน์ต่อไปอีก
อืม เออ ครับ
เรื่องของเยาวชนเรื่องของการศึกษา
ครับ ครับ
เรื่องของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ครับ
เรื่องของประกันชีวิตให้กับผู้พิทักษ์ป่า
ครับอืม
เรามีอะไรที่เป็นภาระที่ต้องทำเพื่อสังคม
อืม อืมอืม
เพื่อชาติบ้านเมือง
ครับ
มูลนิธิก็บอกแล้วว่ามูลนิธิก็บอกว่าซื่อสัตย์สุจริตเสียสละและจงรักภักดี
อืม ครับ
4ข้อ
ครับ
เราปฏิบัติตรงนี้อยู่ครับ
ครับครับ
งั้นตรงนี้บอกได้เลยว่า หนักใจไหม
อืม
หนักใจที่
อืม
ทุกคนก็จะคอมเมนต์เนี่ย
อืม
เอาตัวเองเป็นหลัก
อืมอืม
แต่ขณะเดียวกัน รายละเอียดเนี่ยที่ปริ้นออกมาเนี่ยฮะ
อืม อืม
มันก็มีทั้งคำชม
อืม
คำติ
อืม
คนที่มาปีที่แล้วกลับมาปีนี้นี่มาชมแล้ว
อืม
รับได้กับ
ครับ
แก้ไขสิ่งบกพร่องปีที่แล้ว
อืมอืม เห็นกันชัดๆเลยอืม
ชมเชยมา อะไรอย่างนี้นะครับว่าการจัดการดีขึ้น
ครับครับ ครับ
มันก็ต้องพัฒนาครับ
ครับ
เราก็ต้องพัฒนา
ครับ
ถามว่าพี่ถามผมว่าหนักใจอะไรไหมบอกผมหนักใจเรื่องอย่างนี้ว่าผมแก้แล้วเข้าทางเตะตาไหม
อืม อืม ครับ
เตะตานักวิ่งที่
ครับ
จะมากับอยู่กับเราอีกไหม
อืม ครับ
ผมไม่รู้จักท่านหรอก
อืมอืม
ท่านนักวิ่งทั้งหลาย
ครับ
แต่ว่าจากความประพฤติ
อืม
ที่เราทำงานกิจกรรมอันนี้
ครับ
ท่านชอบไหม
อืม
ถ้าท่านชอบท่านก็จะมาอีก
อืมอืม
ถ้าท่านไม่ชอบ ท่านก็ อาจจะไปพูดต่อว่าเอ้ยไม่ได้ดีจัดห่วยจัดอะไรทั้งหลายเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านนะครับ
อืมอืม อืม ครับ ครับ
บางทีผมภาษาทหารนะพี่
อืม
เราก็
รับฟังไป
<laughs> รับฟัง แต่ไม่บอกทีมงานบอก
<laughs> ครับแต่อย่าท้อถอย
ที่ดูแลที่แอดมินที่ดูแลอยู่
ครับ
บอกอย่าตอบโต้
ครับ
อย่าทะเลาะ
แล้วก็ไม่ต้องท้อ
ไม่ต้องท้อครับมีอะไรมาบอกมาลงที่ผม
ครับ ครับ
อันนี้คือที่หนักใจที่พี่ถาม
ครับ ครับ เดี๋ยวจะต้องมีตอนที่3 <laughs> คำถามต่อไปนะฮะ ก่อนจัดหนักใจ ระหว่างจัดเนี่ยอันนี้ผมเห็นกับตา เพราะว่าไปปีนี้ได้ไปร่วมด้วยเนี่ย
ครับ
เหนื่อยที่สุดกับเรื่องอะไรครับ
ตอนที่ช่วงจัดเนี่ย
อืม
มีความหนักใจเรื่องของ
อืม
มันเป็นการจัดที่หลายๆองค์กร
อืม
มารวมกัน
ครับ
ทั้งสมาคม
อืม
ท่องเที่ยวเขาใหญ่
อืม
สมาคมพัฒนาท่องเที่ยวเขาใหญ่
อืม
ชมรมต่างๆ
อืม
แม้กระทั่งจังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
อืม อืม
พี่วิเชียร
อืม
ท่านก็ เล่นด้วยกับงานนี้
อืมอืม
แต่ที่สำคัญที่ชุมชน
อืม
ในท้องถิ่น
อืม
ชุมชนหมูสี
อืม
ชุมชนเส้นทางที่นักวิ่งไปใช้วิ่งบริการเนี่ย
อืม อืมอืมอืม
อยากให้เขามีส่วนร่วม
อืม
คิดว่างานนี้เป็นงานของเขา
ครับ
งานของชุมชนด้วยเทศบาลหมูสีนายก
ครับ อืมอืม
เทศมนตรีนายกเทศบาลหมูสี
อืม อืม
ละแวกนั้นที่อยู่ที่อำเภอปากช่องเนี่ย
ครับ
ท่านในอำเภอปากช่องสุรพันธ์
อืมอืม
ท่านก็มาจอยด้วยมาร่วมด้วย
อืม ครับ ครับ
เป็นอะไรที่ คือคลายความกังวลลงไปได้บ้าง
ครับ
ครับ
อ่ะก็คงจะ รวมๆก็คือเหนื่อยนะฮะแต่มาคำถามปิดท้ายแล้วครับเพราะเหลือนาทีเดียว
ครับ
ก่อนจัดหนักใจระวังจัดก็เหนื่อยเป็นเรื่องปกติ แล้วสุดท้ายจบงานเนี่ยประทับใจอะไรที่สุดครับ
ประทับใจคือ ได้ทำหน้าที่ ของตัวเอง
อืม
ในฐานะที่เป็น กรรมการส่งเสริม
ครับ
ของมูลนิธิ
ครับ
เมื่อรับผิดชอบอันนี้มาท่านประธานมูลนิธิพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
อืม
ท่านประธานมูลนิธิท่านเป็นประธานองคมนตรี ท่านก็ยิ้มแล้วก็บอก ขอบใจอู๊ด
หายเหนื่อยเลย
ครับ เราได้ทำหน้าที่ของเราตรงนี้แล้ว
ครับ ครับ
แล้วหน้าที่ของเราเนี่ยไม่ได้ทำให้คนอื่นเกลียดมูลนิธิ
ครับ ครับ
อยากมาร่วมกับมูลนิธิ
อืม
อีกครั้งต่อๆไป
ครับ
เนี่ยครับก็เลยทำให้มีความรู้สึก
ครับ
เราได้ทำหน้าที่ของเรานะ
ครับ
อาจจะไม่ 100% อาจจะแค่ 80 แต่เราก็ทำให้ดีที่สุดที่เราสามารถจะทำได้ต้องขอบคุณทีมงาน
ครับ อืม ครับ
ขอบคุณน้องๆขอบคุณเพื่อนฝูง
ครับ
ขอบคุณทีม Banana Software
อืมอืม
ทีมของบริษัทลิทา
อืมอืม
ที่มาลงเจ้าของสถานที่คุณธงชัยแพรรังสี
อืมอืม อืม อืม
กรุงไทยศูนย์อบรมกรุงไทยแบงค์ท่านพยงท่านกจย.
อืมอืม ครับครับ
เข้าไปจอยด้วย
ครับ
ไปร่วมด้วย
ครับ
ขอบคุณรถ MG ที่ส่งรถไฟฟ้ามาคุณธนากร
อืม อืม อืม
ส่งรถไฟฟ้ามาช่วยนำนักวิ่งโดยไม่มีท่อไอเสีย
ครับ อืม
เป็นรถไฟฟ้า 100%
เหมาะที่สุด ครับ
เนี่ยครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างแม้กระทั่งทีมแพทย์
อืม
มีสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่งฮอพยาบาลไป standby
อืม อืม อืม
ทีมแพทย์จาก แพทย์พยาบาลจิตอาสาพี่หมออุกฤษ
อืม
ว่าไปขี่จักรยาน
อืม
ตามนักวิ่งทั้งหลาย
อืม
มีสเปรย์มีอะไรไปช่วยเหลือนักวิ่งต่อเวลา
อืม ครับ
ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ได้จากแล้วก็เรื่องของสปอนเซอร์ น้ำสิงจากบุญรอดบิลลี่
อืม อืม
น้ำเกลือแร่ไทยเบฟฮันเดดพัทน้ำสปอนเซอร์ของบริษัท TCP
เกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้ง CP นี่สุดยอดครับ ค่าอาหารของ
ครับ
CP เนี่ย
อืม
เราก็ ไม่อั้น
อืมอืม
เราต้องการให้นักวิ่งประทับใจ
ครับ
ครับ
ครับนี่คือเรื่องราวทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องข้าง แต่ทั้งหมดนี้ เรียนเชิญครับรอฟังเขาใหญ่ มาราธอนครั้งที่ 4 ปีหน้าครับเมื่อไหร่ แล้วเวลาที่แน่นอนตอนนี้ตั้งใจว่าจะเป็นบ่ายจะออกมาอย่างไรรายการรักเมืองไทยพร้อมที่จะเชิญท่านมาพบปะกับท่านผู้ชมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมแล้วก็บางท่านที่ได้ไปร่วมกิจกรรมครั้งนี้
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับลาท่านผู้ชมครับ